ไหนอะ
อะไรถามอะไร
ไหนอะเครื่องดนตรีอะที่บอกว่าจะพามาดูนะเก่งนักเก่งหนาคุยเกี่ยวเรื่องตีไงไหนอะ
ที่เท้าอยู่เนี่ยเครื่องดนตรี
เอาผ้าไปไหนไม่เห็นมีใครมาตากเลย
โอ้โห ลอกอันนี้ไม่ได้กระมังธรรมดานะ
เกิดเป็นกระมังเลย
อันนี้ ถ้ากระมังธรรมดาเนี่ยมันจะมีเสื้อผ้าอยู่มีแฟบอยู่สำหรับซักผ้า
นี่ไม่ใช่กระมังธรรมดา
ไม่ใช่
มันเป็นกระมังเลย
พิเศษนะ
อ้าว
สามารถตีเป็นบทเพลง
กระมังพลาสติกไม่มีแล้ว เนี่ยเลยที่เป็นบทเพลงได้
นี่ไม่ใช่กระมังธรรมดานะ
เอ๋เป็นกระมังเลย
พลาสติก
ตลกมากเลยว่าตีด้วยกระมัง
เอาแล้วไม่ต้องใช้มือตีด้วย
อยากเล่นมุกเลยแล้วใช้จริงใช้ลูกตี
ไม่เลย
ไม่ใช่เลย
นี่ไง
เฮ้ยบ้ามันจะเป็นเพลงได้ไงพี่
นี่ไงเนี่ยนะใช้เอวเนี่ยเคยใช้ไหมเอวเนี่ย
เคยแต่ว่ามันไม่สามารถเป็นเครื่องดนตรีได้
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนไอ้นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยเครื่องดนตรีชนิดเนี้ย
อาปะเก็ก
นี่ก็ตอบแล้วก็ตอบ อ่ะเนี่ยสมมติอย่างนี้เขาเรียกอะไร
อาปะโปะ
อ๋ออาบากุ และอันเนี้ย
อาปะบุย
สองอันนี้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อันนี้เรียกอะไร
อาปะเก็ก
<laughs> พี่ซ้ำกันแรกคิดไม่ทันเลยซ้ำกันแรกเลย
มึงนัดก่อนเวลาจะพูดอะไร
และคือมันตีได้กี่จังหวะ
สองจังหวะสามจังหวะตีได้ทุกจังหวะถ้าจะชาตะลุงสามชาออฟบิทปานังก้าบังโก้
วอนได้ไหมวอนเออขอลองจังหวะวอนหน่อย
ได้ มันยังไงแต่อย่างนี้อ่ะวัน
ตึงโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะเงี้ย
ตึงโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะอ๋อ
อะไร
เนี่ยตึง ตึงโต๊ะโต๊ะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ตึงโต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะตึง ตึงโต๊ะโต๊ะ
ถ้าเป็นสามช่าเงี้ยตึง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 โต๊ะ
ตึงตึงโต๊ะตึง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 โต๊ะอ๋อตึงตึง
ตึงตึง
ตึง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 โต๊ะ
อันนี้ตีได้ทุกอย่างเลยเหรอตีตามคำบอกก็ได้อย่าง
ทุกอย่าง ได้
เขาบอกว่าข้างข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อข้างข้างบน ข้าง ข้างข้างบนเนี่ย
อ๋อบนบนข้าง
โบะโบะโบะอุ้ยดังไปถึง
อันนี้ตีตามคำพูดได้ไหม
ได้ได้
สวัสดีครับ เฮ้ย ผมชื่อถั่วแระ
ผมชื่อถั่วละ
วันนี้ ผมจะมาโชว์ตีกลองให้ท่านดูนะครับขอให้ท่านทุกคนตั้งใจดูให้ดีเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยสุดยอดจริง
อันนี้เป็นชุดแรกอะ
เหรอ
ชุดหนึ่ง
พี่เรียนมาสองอย่างเหรอ
สองอย่างนี่มันมารวมกัน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เอามาแก๊ก
มีอีกชุดหนึ่งเหรอไอ้ชุดแรกผมเชื่อนะแต่อีกชุดหนึ่งผมไม่น่าเชื่อมันยากกว่านี้ป่ะ
ยากกว่านี้
พาไปดูได้ป่ะ
ได้
โอเค
เอาไป
ไปไหน
มางี้มา
เสื้อไม่ต้องหรอก